ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคน ก็เช้านี้เป็นเช้าวันที่1นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 ครับผม กำลังจะเดินทางไปบางละมุงนะครับ ทุกคน ดีๆดีๆมันอยากออก บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย ไปกันดีกว่าครับ ว่าถ้ายืนหน้าบ้านอย่างเงี้ย มันอยากออกนะครับ มันเคยได้ไปเที่ยว แต่ถ้าสมมุติว่า คนออกไปหมดแล้วอย่างเงี้ย น้องก็จะนอนทั้งวัน แต่ว่าถ้าคนอยู่ด้วย อยากไปเดินเล่นนะครับ พาไปเดินเล่นในหมู่บ้านนะไปเดินเองปล่อยไม่ได้นะครับทุกคน ปล่อยโดนด่าบ้านอื่นเขาว่าเอานะครับ ไป เดินทางกัน ฝนตกครับทุกคนก็อยู่ปตท.เส้นบ้านเก่าพันทอง ผมว่าจะตัดคลิปไปด้วยทีแรกเพราะวันนี้มันจะไม่มีคลิปลงนะครับผมยังไม่ได้ตัดเมื่อคืนก็กลับมาดึก ดูทรงน่าจะตัดไม่ได้ครับอันตราย เพราะว่าขึ้นทางด่วนนะว่าจะตัดทางมันยาว ไม่บ้านโทรมา ว่ายังไงว่ายังไง
เมื่อวานไปไหนอะ
ไป วิ่งงานเหมาพัทยาไงวันเนี้ย
ฮะ
วิ่งงานเหมาถุงขยะพัทยาไงวันเนี้ย
ถุงขยะ
ใช่ แล้วประเด็นนะฝนตกตั้งแต่ยังทักมาบอกเขาอ่ะ เขาตื่นมามันเปียกหมดแล้วเสื้อผ้า โอ้โหทำไมมันตกแรงจังอ่ะทุกคน ดูทางก่อน สถานีเมา ใช้เวลาเดินทางถ้าวิ่งเลียบทางด่วนไปก็ประมาณ64 กิโลครับ เดี๋ยวนะผมดูก่อนที่จริงมันเลียบไปนู่นปั๊บปั๊บปั๊บ ไปขึ้น ด่าน ถ้าขึ้นด่านบางพระไปมันประมาณ50 บาทนะทุกคน40 บาท ไม่ใช่50 40จำผิด2 รอบแล้ว เดี๋ยวผมดูตังก่อน โอ้มีเหลือๆค่าทางด่วน เพราะตังกดมาไว้ในเก๊เนี่ยจะไม่ค่อยได้เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับมาไว้ค่าทางด่วนอย่างเดียวเพราะว่า มันจะแยกได้นะครับว่า เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งวิ่งด่วนหมดประมาณเท่าไหร่นะครับผมจะกดมาทิ้งไว้ทีละ500นะครับ จ่ายค่าด่วนอย่างเดียวนะครับ ไม่ด่วน1 ชั่วโมง ปึ๊บ ถ้าทางด่วนล่ะ โอ้ทางด่วน46 นาที ขึ้นด่วนไปดีกว่าทุกคน ใจก็อยากวิ่งข้างล่างแหละเผื่อ พี่ๆอยากได้ติ๊กเกอร์ <laughs> ไม่เป็นไรค่อยไปเจอกันที่โน่นพัทยาทีเดียว ถึงประมาณ9 โมงพอดีครับเวลาทำงาน ยังไม่รู้เลยทุกคนต้องไปรอลุ้นกันอีกทีครับว่าวันนี้จะกี่จุดนะครับ ถ้างานประมาณ10 จุดอะทุกคนผมจะวิ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงประมาณนี้นะในพัทยา ถ้า15 จุดก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง ก็จะวิ่งออกเลี่ยงเมืองชลบุรีขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลข7ไปลงบางละมุงทีเดียวนะครับ อันตรายนะเนี่ย พี่ออกมานะ ผมนั่งลุ้นอยู่ <laughs> วันนี้เป็นโลตัสพัดมอครับทุกคน โอ้งานนี้ไม่ได้วิ่งแบบ หลายวันมาก โอ้ดูดิ เนี่ยอาชีพขับรถนะใช่ว่าสบายเห็นไหมรถผ้าใบอ่ะ ฝนตกก็ยังได้ มาตักน้ำออกจากผ้าใบอ่ะ ใครบอกสบาย ไม่สบายหรอกครับอาชีพหลังพวงมาลัยอ่ะ ก็เดี๋ยวออกเรื่องเมืองชลบุรีครับวิ่งเรื่องเมืองชลบุรีไปเรื่อยๆนะครับไปขึ้นทางด่วนตรงด่านบางพระนะครับทุกคน โอ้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  ครับ เลยได้พอโทรเบอร์พอบ่ได้โทรเฟซ พอโทรเบอร์พอบ่ได้โทรเฟซแต่พอเปิดจังได ก็โทรกลับบ้านอยู่ทุกคนเมื่อกี้ โอนตังค่าขนมไปให้ลูก รายเดือนนะครับ <laughs> จ่ายรายเดือนยิ่งกว่าค่าโทรศัพท์เลยนะฮะ ก็เดือนหนึ่งจ่ายทีนึงนะครับเพราะลูกผมยังไม่โตนะทุกคน ถ้าโตก็อาจจะจ่ายบ่อยหน่อย ก็พี่ที่ออฟฟิศที่บางละมุงเขาจะมาทำงานตอน 8:30 นะทุกคน ผมก็น่าจะไปถึงประมาณ 9 โมงน่าจะพอดีกัน เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วก็ขอให้การเงินการงาน ของพี่ๆทุกท่านปังๆครับผมใกล้จะสิ้นปีกันแล้ว บางปะกงฝนตกอย่างหนักมาชลบุรีไม่มีฝนเลย แถวศรีราชา เลี่ยงเมืองชลบุรีมา ไม่มีสักเม็ดนะทุกคน แซงซ้ายดีกว่าครับกลัวน่าจะรถขึ้นเร็ว ก็วิธีการแซงซ้ายผมจะยกไฟบอกพี่เขาทีหนึ่งนะครับ ให้พี่เขาอยู่เลนนั้นแหละไม่ต้องขยับมา แล้วก็ อย่าลืม เปิดไฟพามาขอบคุณพี่เขาหน่อย ก็บางทีอ่ะ เขามองข้างหน้าอยู่นะครับถ้าเราจะมุดซ้ายมาอย่างเงี้ย เขาอาจจะมองข้างหน้าอยู่แล้วทีเนี้ยถ้าเรากระพริบไฟใส่ทีนึงอ่ะมันจะสะท้อนกระจกนะครับ พี่เขาก็จะหันมามองก็จะเห็นเราละ พี่เขาก็จะไม่ออกมาละ ก็ผมใช้ประจำนะครับวิธีนี้กระพริบแค่ทีเดียวนะครับ ช่วยเราได้ครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน มอเตอร์เวย์หมายเลข 7ยาวๆครับตอนนี้อยู่กม. 83 บวก 700ครับ โอ้โหหลุม ชิดขวาครับทุกคน ตามป้ายพัทยานะครับทางออก13ตรงไปหาดจอมเทียนมาบตาพุดระยอง โอ้ยไม่ได้ไปสัตหีบเลยทุกคนถ้าไปสัตหีบก็ ซ้ายไปเลยครับ ไม่ได้ไปนานแล้วสัตหีบเนี่ย อู่ตะเภามาบตาพุดระยอง จุดพักรถนี้สวยนะทุกคนผมเคยมาจอดถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหกระแทกกระแทกจังเลย รถเปล่ายังกระแทกอ่ะเมื่อวานผมขนทรายแมว2 ตันนะ เหมือนนั่งรถไถเลยทุกคน <laughs> ขยมมาเมื่อวานเนี่ย ว่าจะถ่ายคลิปอยู่ น่าจะกันสั่นน่าจะเอาไม่อยู่ครับ ตับแทบแตก แซงขวาไปเลยครับไม่ต้องจี้ตูดผม เร็วกว่าก็แซงเลย เมียนไม่ให้อยู่เลนหนึ่ง นะพี่เกียร์รถเป็นไรเปล่า หรือว่าจอดเฉยๆ เห็นแซงมาเมื่อกี้ขนส่งมะม่วง ด่านโป่ง10 บาทหัวใหญ่15บางพระ40อู่ตะเภามาบตาพุดระยองชิดขวา ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ บ้านหนองปือบ้านหนองปลาไหลนาเกลือ ด่านพัทยา2หนองปือชิดซ้ายสัตหีบพัทยาตรงไป ก็ตรงไปมันจะไปลงเส้นสุขุมวิทนะทุกคนแต่ว่าเราต้องแวะไปเอาของก่อนเพราะของเราอยู่นี่ แกก็หาที่มาเช่าได้เหมาะเจาะเกินลงทางด่วนปั๊บถึงเลยง่ายดี ไม่ต้องวนนะครับ เอาเข้าซ้ายสุดครับเดี๋ยวพี่เขาเหงา ปลาฉลาม ขอบคุณครับ ของผมทำไมมันไม่ปู้อะทุกคน <laughs> ของเขาทำไมมันปู้ปู้ ของผมมันไม่ปู้อะ ถ้ารถหนักมันดังอยู่นะทุกคน รถเปล่าไม่ดังแต่ว่าถ้ากดลงแรงๆแล้วปล่อยคันเร่งก็ดังเหมือนกัน9 โมงพอดีครับ ภาวนาอย่าให้ฝน ตกเลย ฝนตกทำงานลำบากนะครับ ลงของไม่เท่าไหร่ทุกคนเดินเอกสารนี่ดีมันจะลำบาก เปียก ผมเห็นคันหนึ่งข้างๆผมเมื่อกี้ โอ้น่ารักมากแกจอดให้ผมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ปกติบางคันลงมาจากสะพานนี้ไม่เบรกนะทุกคน เนี่ยคันนี้น่ารักมากแกเบรกรอผมเลยแกรู้ว่าผมจะเข้า เดี๋ยวให้ไปก่อนรถเก๋งมอไซค์รถเก๋งโอ้ยไม่ใช่กระบะมอไซค์รถเก๋ง ข้ามสะพานครับ ก็งานนี้เป็นงานนอกนะทุกคนงานลูกค้าประจำนะครับ ลงคอสะพานครับเดี๋ยวยังแซงไม่ได้ทุกคนมองไม่เห็นไม่ชัวร์ เดี๋ยวไหลตามตูดเกียร์ลงไปก่อนครับ จะถึงละใจเย็น ว่ารถหลังผมไม่มีนะครับได้อยู่ ก็รับของออกมาเรียบร้อยครับทุกคน ทั้งหมด 50 กระสอบนะครับ 14 จุดนะทุกคน ก็ออกจากตรงนั้นมาก็เลี้ยวซ้ายวิ่งข้ามมอเตอร์เวย์ไปกลับรถตรงที่เราไปรับนะครับ กลับรถปั๊บ ก็เบี่ยงซ้ายข้ามมอเตอร์เวย์แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นมอเตอร์เวย์ไปลงพัทยาครับ มันก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยก็ถึงเลยนะครับจุดแรก ก็ม.4 บวก200ก็วิ่งอยู่ในโซนพัทยาเหนือกลางใต้นะครับ วันนี้ 14 จุด ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงจุดแรกน่าจะ 10 โมง ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวส่งของก่อนนะครับ ก็พาเดินทางจากบ้านนะครับ มารับงานให้ลูกค้าดูเหงื่อทุกคน ที่บางละมุง ก็วันนี้เป็นวันที่1นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆปังๆนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปขอก่อนแล้วทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ถึงแยกพัทยาแล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ